สวัสดีค่ะ พวกเรา EAS 408
วางเลย หมดเลย มีใครที่ยังไม่มาไหมเพื่อนตัวเองน่ะ
มีค่ะมี
ดี
เสียงแทรกซ้อนครับเสียงแทรกซ้อน จากคนที่ไม่ค่อยจะ ไม่รู้อะไรนะครับ มีเสียงแทรกเข้ามาครับหยุดพูดได้แล้วหยุดพูดได้แล้ว พอเหอะว่าเหอะ ไปเลยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรออะไรอ่ะ แย่งซีนครับแย่งซีน
ไม่ครบไม่ครบอย่าเพิ่งกวนประสาทกันได้ไหมคะ
เกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้นครับ
เพื่อนบอกว่ายังไม่ครบขาดเธอ
เอามานะคะ
ต่อต่อเลยต่อเลยต่อเลย
วันนี้พวกเราจะมีท่ามานำเสนอนะคะ คือท่า ฮิปโป
ได้เพลงฮิปโป
ฮิปโปสามสี่
ฮิป ฮิป ฮิปฮิปฮิปโอ้โหตัวมันใหญ่ โอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโป โอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
มีหน้า